ไหนเพิ่มมือลองชิมดู
อืม
ครับก็แบบยำว่างๆนะครับวันนี้เราก็มาย่างกุ้งมาปิ้งมาเผานะครับกุ้งเผานะครับ เรามากินกุ้งเผา ก็ตอนนี้ก็สบายๆครับดูรอบๆครับโอ้โหโอ้โหตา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  โอ้ ร้อนครับร้อนโอ้เมาหัวเลยครับตอนนี้ร้อนมากเลยนะครับ เหงื่อทุ่มหัวนะครับก็ที่นี้ก็เป็นบ่อนะครับผมบ่อดู
บ่อน้ำขุ่น
บ่อน้ำขุ่น บ่อน้ำขุ่นนะครับที่นี่ แบบเวลาที่เราแบบ ว่างๆเราก็มาเที่ยวนะครับดู
ฮ้อนก็ ทำอะไรวัยรุ่น
ก็สบายดีนะครับสดชื่นครับ
วัยรุ่นทำอะไร ฮ้อนกับลูกพี่
วัยรุ่นทำอะไร ฮะ วัยรุ่นทำอะไร
ชาวพนักกิจกุ้งครับผม
ฮะ
ฮ้อนฮ้อน
อันนี้ย่างหมูนะครับดู ในป่าก็จะประมาณนี้ บรรยากาศโดยรวมๆแล้วมี บรรยากาศที่ดี นะครับเราก็มาย่างกินในป่า ชิวๆ ซิวๆครับไอ้นี่ก็น้ำจิ้มนะครับ เราทำเองนะครับนี่โอ้ เดี๋ยวเรา เราไปลองไปลองชิมกุ้งดีกว่านะครับไปครับเพื่อน สูยังสูยัง
สุกแล้วครับ
มาเอาเราชิมดูมาเอามาเอามา โอ้โห นะครับเอา
เออเลย
โอ้ตัวนี้มีไข่มีไข่ด้วยนี่นี่นี่ไข่เต็มท้องเลยครับ ถือว่าโชคดีมากตัวนี้ผมจะไม่แกะเปลือกแล้วนะครับแบบนี้ อืม อร่อยมากครับผมเฮ้ย เอามือชิมหน่อย อืม
อืม
อืม อืม อืม
อืมหือ
อืม ลองลองชิมดู
คือไง
มาจากก็ขึ้นใหญ่วะเนาะ
เออจะมาจับเจ้ามาไหม
น้ำจิ้มมาจากเลยเออ
อ๋อเงี้ยแม่เงี้ยแม่เงี้ยแม่
เออ คือไง 那不有有有有的讲讲没有那不是，嗯，
อืม
啊对呀不过，คือไง
เจอช่วยช่วยเรื่องกันยังเขาเลยอ๋อช่วยช่วยแล้ว
หนึ่งวันเช็คหัวเลย
อืม ตัวเดี๋ยวน่ะอยู่ช่วยช่วยแล้วเธอเจอตาตาอะไรเงี้ย
เออ หมาหน้าห้องนะมั้ย
ขึ้นไหม
นี่ อันนี้เอ็นเอ็นเอ็นกระดูกหมูเนาะ คือหน้าสายุนองแล้วขวดสายุนองเอ็นเอ็นหมูนะครับกระดูกกระดูกอ่อน ตอนนี้ ดูครับผม ไม่อยากนึกสภาพตอนขี้ครับ อืม มีเสียงกรุบกรุบกรุบครับ อืมอร่อยมาก อืม
อืม
ตอนนี้คือตามด้วยกุ้งเผานะครับ โอ้โห นี่นะครับโอ้โห อันนั้นคือละพังไง น้ำเอาเส้นน้ำเอาเส้นเอาเส้นเอาเส้นอันนั้นคือละพังเออ นึกว่าจะกูเปื่อ อันนั้นฟิญอันนั้นงูอยู่พังกันพังวันนั้นคือพัง เอาละครับตอนนี้เรากินข้าวดีกว่านะครับ กินข้าวด้วย
กระดูกอ่อนกระดูกอ่อนนะครับผม
ดูอ่อน
กระดูกอ่อนอ่อน
กินข้าวเพื่อน กินข้าว
อือหือ อร่อยครับ
อืม อืม แซ่บพี่น้อง
มันหมูนี่มันมันเนาะ มันแล้วก็มีกระดูกอ่อนแบบเคี้ยวแบบสะใจมากเลย กระแทกฟันแบบดังกึบกึบกึบ ทุกนัดเลย
ครับตอนนี้เราก็ จะกินข้าวแล้วนะครับ อันนี้คือ ในวันที่เราพักงานนะครับเราก็จะมาย่างกิน ปิ้งย่างในป่าแบบนี้นะครับเนาะ
ในเวลาพักผ่อนเนาะ
ครับ
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์เราก็จะมากินแบบนี้แหละครับ แบบ
มาผ่อนคลาย
ใช่ครับมาบำบัดนะครับผมในธรรมชาติไม่คลายเครียดเราเห็นป่าสีเขียวโอ้โหเบลอเทิม บรรยากาศดีนะครับ ก็วันนี้ก็ลาแล้วนะครับผมก็ขอเพียงแค่นี้นะครับสำหรับฮาเด็กดอยนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ